สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปขั้นตอนของ Haarcascade นะครับ ก็คือ การจดจำใบหน้านะครับเริ่มจากการสแกน เพื่อที่จะ crop ภาพถ่าย นะครับ crop เฉพาะบริเวณสี่เหลี่ยม แล้วถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะครับจำนวนภาพก็คือ ในโปรแกรม run เนี่ยมันจะเขานับภาพไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจแล้วเราก็ ปิดโปรแกรมไปก็คือจะได้จำนวนภาพตามนั้นนะครับนำภาพไป train Machine Learning นะครับจะได้โมเดลมานะครับเสร็จแล้วก็นำภาพไปใช้งานในการสแกน นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตรงนี้นะฮะ โอเคอันแรกก็จะเป็น cap ตัวนี้ผมแก้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ Capture 2 นะครับเพื่อให้เกิด ความรวดเร็วในการทำงานและมีการเข้านับ จำนวนใบหน้าเดี๋ยวลอง run ดูนะครับ ตัวนี้ใส่ ID หมายความว่าสมาชิกคนที่ 1 สมาชิกคนที่ 2 เริ่มจาก 1 ไปนะครับก็คือ คนที่ 1 กับคนแรกที่สแกนนะครับและเดี๋ยวเราไปใส่ชื่อในโปรแกรมสแกนว่า ของสมาชิก ID หมายเลข1เนี่ยเป็นของใครชื่ออะไรนะครับหมายเลข2แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะเก็บอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันและเดี๋ยวไป train พร้อมกัน นะครับหรือถ้ามีคนใหม่มาเพิ่มเนี่ยเราก็ไป train ใหม่ นะครับโอเค อันนี้เป็น1ปุ๊บ เริ่มแล้วนะครับกล้องมันเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาดู เนี่ย มันนับไปเป็นร้อยภาพนะครับเร็วมากนะฮะ โอเค นะเดี๋ยวผมไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยตามอัธยาศัยเลยครับจะยังไงก็ได้แต่มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะที่ถ่ายเป็น crop ไว้ นะฮะ ให้เห็นภาพนะครับเอาสักนิดหน่อย200 กว่าภาพแล้วนะฮะโอเค โอเค โอเคเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเค คิวไปครับเรียบร้อย อันนี้คือเราจบโปรแกรมการแคปภาพถ่ายภาพที่เก็บเป็น Data Set นะครับเราเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ Member นะครับ เนี่ยนะฮะภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นี้ไล่ลงมานะครับ ไล่มาทั้งหมดนะฮะ ก็จะอยู่ที่313ภาพนะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราต้องไป train แล้วมันก็จะเก็บไว้ ในโฟลเดอร์ Trainer ซึ่งได้โมเดลออกมานะครับ การ train ก็คืออีกโปรแกรมหนึ่งนะครับอีกไฟล์หนึ่งก็คือการ train เนี่ย นะครับใช้ตัวนี้นะฮะ ไฟล์ save นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ run train ปุ๊บมันก็จะไปอ่าน รูปภาพจากโฟลเดอร์เนี่ยนะฮะเข้ามา เสร็จแล้วก็จะ gen ออกมาเป็นไฟล์ .yml ซึ่งเป็นโมเดลในการไปทำนายนะครับ เวลาในการ run โปรแกรมตัวนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนภาพจำนวน Data Set ที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งมีมากก็ยิ่งใช้เวลา นะครับโอเค อันนี้ train เสร็จแล้วนะฮะพอ train เสร็จแล้วมาอยู่ที่ไหนครับ ไฟล์ก็จะอยู่ที่ตัว train ในโฟลเดอร์เทรนเนอร์นี้เป็นไฟล์ลักษณะหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราจะเปิดดูเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของ matrix ของใบหน้านะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ อันนี้ก็คือ <coughs> ถ้าไฟล์ใหญ่ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในโปรแกรม cap รูปเนี่ยเราอาจจะตั้งไว้สัก 100 ภาพ 150 ภาพก็ได้ให้เบรกหลุดจาก loop ไปนะครับ แต่ตัวนี้โอเคนะฮะลักษณะนี้เสร็จแล้วสังเกตท้ายที่สุด ตัวท้ายสุดเนี่ยนะฮะมันจะเป็น ID นะครับของ person ID บุคคลนะครับ ตัวนี้นะฮะหมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนที่1นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีคนที่2ที่3เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มเข้ามานะฮะโอเค ครับตอนนี้เดี๋ยวเราพอเรา train เสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราถึงเวลาใช้งานแล้ว ใช้งานเราก็ <coughs> จะไปใช้ตัว Face Scan นะครับ ตัว Face Scan <coughs> โอเค Face Scan เนี่ยมันก็จะดึงไฟล์นี้มาใช้งาน นะครับ ไฟล์โมเดลมาเปรียบเทียบนะครับ ตัว Face Scan เนี่ยผมทำไว้เป็นชื่อว่า สังเกตนะฮะ array ของผมเนี่ย array 0เนี่ยคือสมาชิกเราเริ่มจาก1ใช่ไหมครับ คนที่1คนที่2คนที่3ไป ถ้ามันสแกนไม่เจอมันก็มาใช้ตัวนี้ไป no part นะครับ โอเค ลอง run ดูนะครับ <coughs> โอเคมาแล้ว โอเค นะฮะสังเกตถ้าผมออกจากหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นเกินระยะหรือว่า พูดง่ายๆว่ามันไม่มีการสแกนเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการสแกนตัวนี้ก็จะหายไปนะฮะ โอเค แล้วผมได้ทำปุ่มมาไว้2ปุ่ม นะครับ โอเค อันนี้คือ ใส่แว่นก็ยังได้นะครับ ได้อยู่ โอเคนะต้องเข้าระยะใกล้นิดนึงนะประมาณฟุตถึงฟุตครึ่งไม่เกินนี้นะครับ ถ้ากด E เนี่ย ถ้ากด E ก็คือข้างบนนะฮะ มันจะ detect eye นะครับ ถ้ากด O ก็คือออกจากการ detect eye โอเคนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้มันจะเร็ว มันจะจับตามนี้นะครับ ถ้าไม่สแกนก็จะออกนะครับ ลักษณะนี้ โอเค อันนี้ทดลองใน Windows นะครับ แล้วก็ผมคราวต่อไปใน EP 1.2 เนี่ย เดี๋ยวจะทดลองบน Raspberry Pi ให้ดูครับ แตกต่างกันนิดหน่อย โอเค ใช้งานได้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ